นี่ครับ กัดกันบ่วะ อ่ะ เอากิน ครับผมสวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆครับ 6 โมงโดยประมาณการนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาดักหนูเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปเมื่อวานคลิปที่แล้วครับ ไปใส่อยู่หน้าปังนะครับ หน้าปังทั้งโซนมูลนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนหมายครับ เป็นหน้าแห้งแล้งพี่น้องนะครับ หน้าอีสานบ้านเฮาเลย ผมใส่น้ำสระครับ มากับน้องปื้อคือเก่ากำลังหาหนูอยู่นะครับ ใส่สาละสองสามหลังไปครับ ตามที่เห็นหนูเนาะกับมีแหน่บ่มีแหน่ห่างๆครับ แต่ว่ายังพอได้ใส่อยู่นะครับ อย่างเช่นสานี่ผมก็ใส่หลังเดียวนะครับ เป็นลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าเช้านี้เขาจะมีความหมานหรือเปล่าครับใส่อุปกรณ์ สั่งฝาผ้าแล้วก็สั่ง กับเครื่องวงกลมครับอ่ะลงไปเบิ่งหลังนี้โอ้จะมันหกคักครับ หนูมันอยู่น้ำปลาหยานะครับ น่าจะเฝ้าครับหลังนี้ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นี่ครับเฝ้านะครับ ครับนายพันหน่อยจิตเคยหมู่บ้านไปน้ำกันเห็นว่าได้ตัวหนึ่งนะครับ ผมได้ไปหาตัวเป็นหนูใหญ่ตัวหนึ่งลูกหนูอีกซี่นะครับ เป็นไง ของเปิดถือปะ บ่ถือเนาะหมานี่ก็ เป็นสระ ที่เขาเจ้า ทำการขุดไว้อยู่กลางหน้าครับบัดนี้เวลาที่เขาไถหน้าหนูมันสิลงมาอยู่น้ำสาเนี่ยครับนอนน้ำแบบนี้แหละนะครับถ้ามีหนูมันสิลงมาหมดเลยครับ ไปเบิ่งสระต่อไป ไปครับไปเบิ่งสระต่อมาครับ สระนี้ใส่ไว้อยู่สามหลังครับ โอ้กบกระโดดลงน้ำ ฝ่าพา คือเก่าติ
บ่เข้าเลย
บ่เข้าเลยวะ ปากหู้จอปากหู้โพดแล้วอะ ของผมที่มีรุ่นมีหยังบ่โอ้กับดักปิ่นครับกับดักปิ่นเผาครับ โอ้โหโดนหนูท้องขาวครับหลังนี้ครับ หนูท้องขาวโดนกับฟ้าผ่าครับ เรียบร้อยเลย มาเขาก้อนหนูใหญ่ครับ เออ หลังนี้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าห้อยกลหยากินนะผมเลยใส่ไว้ครับ บ่เขาครับ
เดี๋ยวจะมาอยู่ใต้สองหลัง แต่นี่ผมต้องบอกว่า กินตู้ได้
หลังนี้เหมือนเดิมครับฝ่าพาบ่ทำงานครับสงสัยหนูบ่ แลนเสียนั่นเลยแหละครับ อ่ะไปเก็บครับไปเก็บ หูหนูเก่าครับนี่ครับ ฝนตกมากอะเฮ็ดให้เราสังเกตยากครับว่าหนูอยู่บ่อยู่เนี่ยครับห้อยทางเรียนจางๆนะครับเนี่ย ผมก็ใส่ฝาผ้าไว้บ่ถึงตรงขาวเมื่อกี้แหละครับ อ่ะน้องเปื้อก็พยายามอยู่ไปเขาไปเบิ่งสระไปเลยครับมื้อนี้ใส่มาจาก 3-4 สระบ่ขาดแล้วครับ โอ้ยหลังนี้เหลียวมาบ่เห็นกับดักว่ามันถือหนูครับ ลั่นฟ้าวกับดักถือกลากครับ นี่เห็นบ่นี่ ใส่ไปนี่ครับห้อย หนูขดหญ้าไหมครับ สมัยที่ ฝนตกมาแล้วมันมาขดหญ้าอีกครับ เนี่ยขดหากินกับดักผมมันลั่นมาถึงนะครับ แบบนี้เป็นห้อยหนูหลากแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดกับดักลั่นเองมันบ่ลั่นมาไกลขนาดนี้ครับ แสดงว่าถือขาบ่ทันก็ถือ มินๆครับ นี่ขนหนูครับในเบื้องขนหนูครับ ถือข้างๆครับนี่หนูเข่าข้างๆนี่ครับ หนูมาเข่าข้างๆกับดักครับนี่ ถือขนครับ ถ้าเกิดเข่าตรงกลางแบบเนี้ยหลอดยากครับอันนี้มันหนีบข้างๆครับ ฟ้าวครับหลังนี่ เนี่ยครับมาทั้งนี้ที่ไรกับหมาสองตัวนี่จะแล่นลัดตลอดเลยครับ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ครับตะกี้มันตัวเดียวน้อยครับสมัยเดือนที่แล้วบ่ได้มาโดนเติบครับ ตอนนี้เบิ่งวะโอ้ไงเลย โอ้โหหมาสองตัวใหญ่ใหญ่เติบครับอันนี้มีเข่ามาให้หน่อยนึง เดี๋ยวเข่าให้หมาครับ เอามากินเข่านี่ กินน้ำกันได้บ่นี่กัดกันได้บ่นี่ สูกินน้ำกันได้บ่นี่ เอา กัดกันบ่วะ เอา เอากิน ห้ามกัดกันนะ ตัวนี้บ่กล้ากินนะใช่ปะ อันนี้เอาเท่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 โหลดเอากินโหลดกับดินเนี่ยเอา มา หมามันกินน้ำกันบ่ได้ครับกัดกันตัวนี้ ไปพยายามหนูตัวครับอยู่ทั้งนี้มีอีกสระหนึ่งที่เขาใส่ไว้นะครับทางฟ้าผ้าแล้วก็กับเครื่องของกลมนี่แหละครับ ย่างหนีบ่ได้เลยกัดกันปานหมาวะ เฮ้ยแย่งกัน นี่สาน้อยๆที่ผมว่าเมื่อกี้ครับนี่ฮอยหนูขุดใหม่ๆเลยครับ แต่ว่าเขียวขนาดเลยนะครับใส่ฟ้าผ่าไว้ใส่หยังไว้ก็บ่ผ่านครับ กับฟ้าผ่าหลังหนูนี่ก็บ่ถือ หูอีหลีวะ ครับ กับดักว่างคือเก่าอยู่ครับโอ้โหหนูมันหูอีหลีวะ นะครับบ่ถือเสือเลยครับ นี่ยะกับบ่ลั่นครับพ่อหนูมากินเนีย นี่ครับพ่อหนูมากินเนียครับนี่ มากัดปลายเนียจนว่ามุนเบิดครับนี่ มีห้อยหนูออกครับ ครับข้างหน้าเป็น สายสุดท้ายของเสานี่ครับ ใส่กับฝาผ้าไว้สองหลังกับเครื่องวงกลมไว้สองหลังนะครับสี่หลังนะครับ กระเจ้าไถหน้าเบิดแล้วครับทั้งปุ่นไถไปนอนะครับทั้งบ้าน พี่น้องเฮาก็ได้นะครับเว็บที่ท่านผู้รับชมก็ได้นะครับ ทั้งนี้จะเป็นหน้าปีนะครับหน้าปังใส่บ่ได้ครับ เพราะว่า บ่มีน้ำครับ น้ำมัน บ่ได้ผ่านเส้นนี้ครับ ไปเบิ่งหนูครับ ขอจักแต้มใหญ่ๆจักบาทนะครับ ไปเลาะเบิ่งน้ำกันครับหลังนี้มันเป็นห้อยหนูขุดอยู่ครับผมว่ามัน มีโตครับ มันดิขอกับดักเขาบ่เท่านั้นแหละโอ้โหลั่นฟ้าวครับบ่ฟ้าวครับถือลูกหนู โอ้โหลูกหนูมากินเนียครับหลังนี้ นะครับ ห้อยขี่บอกไงอย่างไหนคือตัวน้อยเถอะหนูคั่วป่ะครับ นี่ครับ มาถือหนูคั่วครับ โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ครับงามอยู่งามอยู่ไหนเป็นลูกหนูพุกครับ เก็บครับ นี่ครับหนูใหญ่มันมาเส้นนี่ครับติดติดกันครับที่ผมใส่เมื่อกี้ครับ แต่ว่ามันมีห้อยแปลวแลนมาพี่นะครับ โอ้โหมากัดหญ้าใช่ไหมครับหนูเบิ้งละ ครับ มุนเอเล่ครับเบี้ย กัดหญ้าครับมุนอันเนี้ยเลยนะครับ แล้วก็มาขี่ไหมครับนี่ มันตัวเดียวกันบ่น่าสิแม่นครับเพราะว่ามันแล่นไปคนละทางนะครับ อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งเมื่อกี้อีกทางหนึ่งครับเป็นช่องอย่างดีครับ ต้องทำช่องอย่างดีเลย ใส่กับฝาผ้าไว้คือ เขาทาดีครับนี่โอ้โหพลาดแล้วครับนี่ ต้องเล่นกับฝาผ้าแล้วครับผมว่า จับมือใส่กับฝาผ้าไว้ครับ มีตัวไหมมีตัวไหมอยู่ใส่ละ โอ้เป็นช่องอย่างดีครับอู้เรียบร้อยครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ ถือของไงพอสมควรครับนั่นเหลียวไปนะครับ ฝ่าพาถืองานี่ครับคนละตัวกับตัวนั้นนะครับตัวนั้นมันอยู่อีกทางหนึ่งครับตัว มันจะเรียนไปหากินทางนั้นครับที่ผมทายเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้มาทางนี้ครับ นี่ครับ ใส่มาตรฐานครับ ใส่3 ตัวโลอะไรครับเนี่ย3 ตัวโลนะครับงามงามงามครับ เดี๋ยวแต่ว่าเขาใส่กับดักฝาผ้าไว้น้อยครับไม้นี่ครับ ครับผมได้4 ตัวเสานี่นะครับเป็นหนูสองขาว2ครับหนูพุก2เลยละเนาะหนูเปิดหนู2พาดเปิดไปไหน
แห้ว
เฮ้ว นับใส่กับดักฝ่าผ้าบ่เป็นหรอวะขึ้นกับดักได้บ่ลองขึ้นมั้ง ขึ้นกับดักได้บ่เป็นบ่มันแข็งบ่
แข็ง
เพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นได้สิเอาฝ่าผ้ามาให้ใส่บ่ได้เนาะ
ฮะ
บ่ได้เนาะ
ขึ้นได้อยู่ว่าเพิ่นขึ้นนะ
ขึ้นได้บ่ขึ้นจังซี่วะนี่
ฮะ
ครับนี่แต่ว่าเรื่องว่าแห้งบ่คือกันเนาะ ประมาณสิ ถ้าขึ้นได้เสียวไม่ดักขึ้นบ่ได้ก็ดักบ่ได้
แต่ก่อนไก่
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
แต่ก่อนที่เป็นแบบใหม่นะ
นะครับเอาได้4 ตัวสำหรับเช้านี้ครับ บ่หมานปานใดครับมัน หนูมัน บ่ค่อยเห็นทางมันบ่ออกคือไหนคือมันหลูกับดักเลย หลูกับดักเนาะ นี่หนูต้องขาว2หนูใหญ่1นะครับ
หนูกลาง
ผม จะเอาตัวนี้ไปลกขนย่างเบื้องว่ามันสิมันสิแซ่บบ่ครับ แล้วเด็กน้อยก็เอาตัวน้อยไปกินเพราะว่ากระดูกมันแข็งครับมันเปิดเอาตัวน้อยไป3 ตัวไป เอาไปเดี๋ยวมื้อแลงเจอกันไหมเนาะ มื้อแลงเจอกันไหมมื้อนี้ลำลาก่อนครับเดี๋ยวจะไปตะเวนออกบ้านดัก น้ำสาคือเก่านะครับแต่ว่าจะเน้นเป็นกับดักฟ้าผ่ามื้อแลงนะครับนี่ เพราะว่าหนูมันกินเหยื่อยากอีหลีครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพัดเปิด ฝากถึงพี่น้องนะ FC กลับบ้านเมื่อไหร่
กลับบ้านวันที่10
วันที่ 10จะกลับบ้านอยู่อุดรธานีนะครับ
วันที่ 10 จะกลับบ้านครับ
อยู่ปอใดล่ะ
ป.5
ปหารอบหน้ามาใหม่
รอบหน้ามาจากป.6
มาเด่นใหม่นะพาไปดักหนูนะครับมาซ่านะครับเบื่อมาหลายมือละนะครับเพราะว่าผมเพิ่งพามาดักนะเอามาวันนี้ เขากล้องบ่ อุ้ยสู้นี่ ครับลำด้านก่อนครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ